الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์นะครับ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตให้กับเรา เพื่อที่จะทดสอบเราว่า เราจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราหรือไม่นะครับ และ วันที่เรานัดหมายกันกับอัลลอฮ์นั้น ก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ ซึ่งเมื่อเรา ได้ถึงอาญัลของอัลลอฮ์แล้ว เราก็จะต้องลงไปอยู่ในหลุมฝังศพ แล้วก็ การทดสอบทั้งหมดก็จะจบสิ้นลงนะครับและจะเหลือแต่ การตอบแทนเท่านั้นนะครับในวันเกียรติจะไม่มีโอกาสที่จะทำความดีต่อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าชีวิตที่เรายังมีอยู่นี้ เป็นโอกาสทองสำหรับเรานะครับที่เราจะได้ ขวนขวายเพื่อชีวิต ในอนาคตอันใกล้ของเราที่จะมาถึงนะครับ นั่นก็คือวันเกียรตินะครับ ในโลกอาคิเราะห์ซึ่งอัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานอายะห์นี้นะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะวัลตันซุรนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆัดวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะอ์มาลูน ซึ่งอายะห์นี้นั้นนะครับอัลลอฮ์นั้นบอกกับเรา สั่งให้เรานั้นโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และจงให้แต่ละชีวิตนั้น คิดใคร่ควรพิจารณาดูว่า มันได้ตระเตรียมอะไรไว้บ้างแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้ และจงเกรงกลัวอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกสู่เจ้ากำลังกระทำอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรา พิจารณานะครับใคร่ควรอายะห์นี้นั้น อัลลอฮ์ทรงโปรดเริ่มต้นด้วยการ สั่งว่าให้เราเกรงกลัวอัลลอฮ์ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มีความตักวาต่ออัลลอฮ์ หลังจากนั้นก็ให้แต่ละชีวิตเนี่ยคิดดูว่าแต่ละชีวิตนั้นได้เตรียมอะไรไว้แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้ สังเกตนะครับพี่น้องว่าอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่า ให้แต่ละชีวิตคิดดูว่าเขาได้ ขวนขวายแสวงหาปัจจัยยังชีพอะไรไว้บ้างแล้วสำหรับวันพรุ่งนี้หรือในวันนี้นะครับแต่อัลลอฮ์บอกว่า แต่ละชีวิต ได้เตรียมอะไรไว้ภายภาคหน้าแล้วก็ดามัดหมายถึงว่าได้ทำเสนอไว้ ทำให้มันไปข้างหน้าแล้วไปรอเราอยู่ข้างหน้า นะครับก็คือให้เรานึกถึงวันกิยามะฮ์นั่นเอง วันที่เป็นวันนัดหมายที่ทุกชีวิตนั้นจะต้องไปสู่ตรงจุดนั้นนะครับเพราะนั้น อัลลอฮ์ให้ความสำคัญในอายะห์นี้นั้น ให้ความสำคัญกับโลกวันกิยามะฮ์ โลกอนาคตโลก อีกชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องไปพบเจอนะครับ เพราะฉะนั้นโลกในทุกวันเนี่ย ในโลกดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงไม่ได้ถามว่าให้แต่ละชีวิตคิดดูว่าเขาได้ทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรบ้างอัลลอฮ์ไม่ได้ถามเพราะว่าอัลลอฮ์ทรงยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูอยู่แล้วให้ริสกีแก่ทุกๆชีวิตอยู่แล้วนะครับดังนั้นอัลลอฮ์จึงไม่ถามว่า ทำอะไรไว้บ้างสำหรับธุรกิจของท่านไม่ได้ถามแต่ถามว่าทำอะไรไว้บ้างแล้วสำหรับหลังความตาย เพราะนั้นตรงนี้เราน่าจะคิดนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นน่ะ สั่งให้เราให้ความสำคัญกับโลกอาคิเราะห์ว่าอย่าลืม นะครับไม่ว่าเราจะมีความ ศิวิไลหรือว่าความเพลิดเพลินในโลกดุนยาอย่างไรก็ตามแต่อย่าลืมว่าวันหนึ่งเราจะต้อง จบชีวิตของเราแล้วก็ กลับไปหาอัลลอฮ์นะครับเพราะนั้น และในอายะห์นี้เช่นเดียวกันอัลลอฮ์ก็ได้ปิดท้ายด้วยอะไรวัตตะกุลลอฮ์และจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เพราะอะไรเพราะว่าความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะนำมาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะความเกรงกลัวเนี่ย จะบอกให้เราจะเป็นตัวที่จะ บังคับจิตใจของเราอยู่แล้วว่าอย่าได้ละเมิดอะไรขอบเขตหรือว่าอย่าได้ละเมิด สิทธิของผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้น แต่ถ้าเผื่อว่าเราเนี่ยไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ย ถึงจะมีกล้องวงจรปิดหรือว่าจะมีอะไรก็ตามแต่หรือจะมีกฎหมายอย่างไรก็ตามแต่แต่มนุษย์ก็พยายามที่จะหลีกหนีจนได้นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละอัลเลาะห์จึงแก้ที่ต้นเหตุอัลเลาะห์จึงสร้างเสริมสร้างแล้วก็อิสลามคือกฎหมายที่ กันไว้ดีกว่าแก้คือแก้ที่ต้นเหตุก็คือปลูกฝังจิตวิญญาณไว้ก่อนว่าอย่าได้ละเมิดในเมื่อเรามีความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องให้ตำรวจมายืนดูหรือว่าอะไรต่ออะไรนะครับเพราะ เรากับอัลเลาะห์เนี่ยทำให้เราเนี่ยเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์เราก็จะ ไม่สามารถที่จะ ฝืนกฎ ที่อัลเลาะห์นั้นทรง เพราะว่าอะไรเพราะว่าในเมื่อเรามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์แล้วเนี่ยแน่นอนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลเลาะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับมนุษย์เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในหนทางของมันมันจะต้องอยู่ในขอบเขตของมันที่ไม่ล่วงละเมิดต่อกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นในอายะนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าอัลลอฮ์นั้นสั่งให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วก็ ด้วยเหตุนี้แหละอีกอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายยาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติฮิวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูน อัลลอฮ์บอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยความเกรงกลัวด้วยความยำเกรงที่แท้จริงและจงอย่าได้ตายจนกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจะเป็นผู้นอบน้อมต่ออัลลอฮ์นะครับหมายถึงว่าเราเนี่ย อัลลอฮ์สั่งในอายะนี้ว่าให้เรานั้นกลัวต่ออัลลอฮ์เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ยำเกรงต่ออัลลอฮ์และ ให้เรานั้นอย่าได้ตายจนกว่าเราจะได้เป็นผู้ที่นอบน้อมเพราะนั้น ในอายะนี้อัลลอฮ์สั่งให้เรานั้นเป็นผู้ที่นอบน้อมเพราะนั้น เราเนี่ย ว่าสั่งว่าเราอย่าได้ตายจนกว่าเราจะเป็นผู้ที่นอบน้อมเพราะนั้น เรานั้นให้เราสำรวจตัวเราเองแล้วก็สอบถามตัวเราเองว่า เรานั้น ตั้งใจแล้วหรือยังที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ เราแล้วมีความเป้าหมายที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ในชีวิตของเราแล้วหรือยังแต่ถ้าเรามองอายะกุรอานนี้ว่าเป็นคำสั่งที่ว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่เกิดความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอน ซึ่ง คำว่ายำเกรงต่ออัลลอฮ์หรือว่าเป็นผู้ที่มีความตักวาหรือว่ามุตตะกีนนะครับ ซึ่งในภาษาอาหรับเรียกว่ามุตตะกีนนะครับหรือว่า จำนวนหลายๆคนก็มุตตะกีนคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เขาจะกลัวต่ออัลลอฮ์จนกระทั่งว่า เป็นมาลาอิกัตเลยก็ไม่ใช่นะครับถึงแม้ว่าจะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วเขาพยายามที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาของเขาในชีวิตอยู่แล้วเนี่ยแต่การพลาดพลั้งก็จะเกิดขึ้นจนได้นะครับหมายถึงว่าเขาก็จะต้องมีการพลาดพลั้งและก็ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในบางครั้งบางคราวได้เช่นเดียวกันซึ่งในเรื่องนี้ อัลลอฮ์ก็บอกยืนยันไว้กับเราว่าคนที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าเป็นมาลาอิกัตหมายถึงว่าเขาก็จะพลาดพลั้งได้เช่นเดียวกันซึ่งในอายะกุรอานอายะนี้นะครับ ซูเราะห์อาลีอิมรอนอายะที่133ถึง136เนี่ย บอกชัดเจนว่าผู้ที่มีความยำเกรงนั้นคืออะไรคือใคร อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้ว่าวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมมิรร็อบบิกุมวะญันนะตินอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎุอุอิดดัตลิลมุตตะกีน และสู่เจ้าทั้งหลายจงเร่งรีบไปสู่การให้อภัยการอภัยโทษต่อของอัลลอฮ์นะครับ จงเร่งรีบไปสู่การอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้า นะครับแล้วก็จงเร่งรีบไปสู่สวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันนั้นเท่ากับชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน ซึ่งเตรียมไว้สำหรับผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นะครับเพราะนั้น อันนี้คืออะไร คืออัลลอฮ์นั้น เชิญชวนเราให้เร่งรีบไปสู่การ ทำอะไรก็ตามแต่ที่เป็นการงานที่ว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเรานั่นเองนะครับและเมื่อเราทำเช่นนี้แล้วหลังจากความตายเราก็จะได้สวนสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์ แล้วก็คนที่มีความยำเกรงคือใคร นั่นก็คือ บรรดาผู้ซึ่งอัลลซีนยุนฟิกูนฟิสซรออิวัดฎอรอวัลกาซิมีนัลฆอยฎวัลอาฟีนะอานินนาส วัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีน ซึ่งบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนั้นคือผู้ที่ว่าเขานั้น บริจาคทั้งในยามสุขสบายและในยามเดือดร้อนนะครับไม่ว่าเขาจะมีเงินน้อยเงินมากเนี่ยเขาก็ บริจาคตามที่เขามีความสามารถนะครับแล้วก็และบรรดาผู้ข่มโทสะ และบรรดาผู้ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์และอัลลอฮ์ทรงนั้นทรงรักผู้กระทำความดีทั้งหลาย ซึ่งหมายความว่าเวลาคนเราเนี่ยมีความโกรธเนี่ยนะครับ มีความโกรธเนี่ย แล้วเราก็มีความสามารถที่จะแก้แค้นมีความสามารถที่จะตอบโต้ได้ แต่เราก็ข่มโทสะเราไม่ยอมแก้แค้นเราไม่ยอมแสดงความอะไรแสดงความโกรธของเราออกมานะครับนี่คืออะไร นี่คือคนที่ว่ามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ที่แท้จริงนะครับเพราะนั้นนี่แหละความโกรธเนี่ยแหละนะครับหรือว่า เวลาเราโมโหโทสะอย่างรุนแรงเนี่ยเดือดดาลเนี่ยนะครับ แต่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยบอกว่าให้เราให้อภัยเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรานั้นเชื่อฟังอัลลอฮ์แสดงว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้า แต่ถ้าเผื่อว่าเราโกรธแล้วเนี่ยเราก็ระเบิดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าความโกรธน่ะเป็นพระเจ้าของเรา มันมาสั่งให้เราทำทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นนี่แหละการดำรงชีวิตเนี่ยแหละ จะเป็นการยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าหรือว่า จิตใจของเราหรือว่าอารมณ์โทสะโมหะหรือว่าโลภะของเราเนี่ยความโลภของเราเนี่ย ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยนะครับเป็นพระเจ้าของเรานะครับเพราะฉะนั้น เวลาเขาโกรธเนี่ยเขาก็ข่มโทสะไม่ยอมเดือดดาลออกมาไม่ยอมแสดงความโกรธออกมาแล้วก็อภัยโทษให้กับมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเรื่องของการอภัยโทษให้กับมนุษย์เนี่ยนะครับและบรรดาผู้ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น เราเนี่ยนะครับเป็นมนุษย์ทุกคนเนี่ย ทุกคนมีความผิดทั้งหมดเลย แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย เปรียบเสมือนกับว่า นะครับกระดาษ A4 เนี่ยนะครับที่เป็นสีขาวเนี่ย มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีจุดสีดำอยู่จุดหนึ่ง หรือว่าอาจจะมีหลายๆจุด แต่ว่าแปลกนะครับมนุษย์เนี่ย เราจะไม่พิจารณาสีขาวทั้งแผ่น แต่เราน่ะจะเป็นพิจารณาไอ้จุดตรงนั้นแหละ อันนี้คือเรื่องที่แปลกสำหรับมนุษย์นะครับที่ว่า ของดีเขาเนี่ย ความสีขาวเนี่ยของเขาเนี่ยมีเยอะเลยแต่ว่าเราเนี่ยไป ให้ความสำคัญกับไอ้จุดสีดำตรงนั้นที่ 2-3 จุดน่ะนะครับเราก็ไปเน้นอยู่ตรงนั้นแหละ ทำไมเราไม่มองสีขาวของเขาทั้งหมดทั้งแผ่นน่ะ อันนี้คือสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ที่แปลกนะครับเพราะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ อัลลอฮ์บอกว่าให้อะไรให้อภัยกับเพื่อนมนุษย์ ความดีของเพื่อนมนุษย์เราเนี่ย พี่น้องเราเนี่ยมีหลายๆอย่างแต่เขามีความผิดบางอย่างเนี่ย เราก็ไปเค้นเอาความผิดของเขาเนี่ยมาเป็นเรื่องสำคัญ ทำนองเดียวกันนะครับ ระดับอุลามะนี่ก็เช่นเดียวกัน ระดับอุลามะที่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ เป็นอุลามะที่ว่าเขาเนี่ย พยายามที่จะเอาอิสลามเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหรือว่าเป็นผู้ที่ก่อตั้ง องค์กรต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาพยายามอ่านแล้วก็ค้นคว้าแล้วก็กระทั่งว่า จัดระบบว่าอิสลามเราจะต้องทำงานอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนี้นะครับเรียกร้องไปสู่สิ่งนี้เรียกร้องไปสู่สิ่งนี้ นั่นคือเขาเนี่ยทุ่มเททุกอย่างแล้วที่จะให้มนุษย์เนี่ย ให้อิสลามนั้นน่ะมามีบทบาทในมนุษย์ในหมู่มุสลิมนะครับ แต่ความผิดพลาดก็มี ซึ่งผลงานของเขาเนี่ยมีมากมายแต่คนอุลามะบางคนเนี่ยมีจิตใจที่คับแคบก็พยายามที่จะไปดูสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดของเขาแหละแล้วก็เอาข้อผิดพลาดของเขาน่ะมา วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ดีของเขาน่ะมีมากมายที่เขาทำให้สังคมมุสลิมดีขึ้นดีขึ้นแต่คนมุสลิมบางคนมีจิตใจที่คับแคบไม่ได้ปฏิบัติตามกุรอานอายะห์นี้แสดงว่าเขานั้นน่ะไม่ได้ มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์จะต้องเป็นผู้ที่ว่าให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์นะครับและอัลเลาะห์ทรงรักผู้ที่กระทำความดีทั้งหลายนะครับ แล้วก็ วัลลซีนะอิซาฟะอะลูฟาฮิชะตันเอาซะละมูอันฟุซะฮุมซะกะรุลลอฮะฟัสตัฆฟะรูลิซุนูบิฮิมวะมันยัฆฟิรุซซุนูบะอิลลัลลอฮ์วะลัมยุซิรรูอะลามาฟะอะลูวะฮุมยะอ์ละมูนนะครับ ซึ่งบรรดาผู้ซึ่งเขานั้น กระทำความชั่วใดๆ เมื่อพวกเขากระทำสิ่งชั่วใดๆซึ่งใน แล้วก็หรือยุติธรรมอยุติธรรมแก่ตัวเองซึ่งในเรื่องนี้นั้นท่านอิบนุอับบาสนั้นซึ่งมีความช่ำชองในความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้ความหมายอัลกุรอานบอกว่าเมื่อเขานั้นทำซินาหรือว่า ทำสิ่งที่จะนำไปสู่การทำซินาเช่นการพูดการมองในสิ่งที่เป็นฮารอมนั้นนะครับนี่คือเขาเมื่อเขาทำความผิดความชั่วถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับแสดงว่าคนที่มีความยำเกรงก็สามารถที่พลาดพลั้งได้นะครับ แล้วก็เมื่อเขาทำเช่นนี้นะซะกะรุลลอฮ์ พวกเขาก็รำลึกถึงอัลลอฮ์หมายถึงรำลึกถึง โทษที่อัลลอฮ์จะทรง ลงโทษแก่บรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนเขารำลึกถึงอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะลงโทษเขาถ้าเบื่อเขาฝ่าฝืนนะครับรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์รำลึกถึงสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ว่าเขากระทำอะไรอยู่นะครับแล้วอะไรดังนั้นเขาจึง อภัยโทษขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นะครับ ขออภัยโทษต่อบาปกรรมของพวกเขา และอัลลอฮ์บอกว่าอะไรวะมัยยักฟิรุซุนูบะอิลลัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกว่าใครเล่าจะให้อภัยได้นอกจากพระองค์ซึ่งอายะซึ่งประโยคนี้เป็นการบอกให้เรารู้ให้เรานั้นน่ะ เป็นการสนับสนุนเป็นการกระตุ้นให้เรานั้นน่ะ ให้เรามีความหวังต่ออัลลอฮ์ว่าไม่มีใครหรอกที่จะให้อภัยได้นอกจากอัลลอฮ์นั่นเองนะครับเพราะอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้เดียวที่จะลงโทษเราไม่มีใครจะมาลงโทษเราได้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นใหญ่โตยังไงแผ่นดินก็นี้ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นให้เรานั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์และหวังความเมตตาและการอภัยโทษจากพระองค์นั่นเอง และเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาก็ไม่ฝืนนะครับ และพวกเขาไม่ได้ดื้อรั้นปฏิบัติในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติมาโดยที่พวกเขารู้กันอยู่หมายถึงว่าในเมื่อรู้กันอยู่ว่าที่ทำนั้นมันผิด ดังนั้นเขาจะไม่ดื้อรั้นไม่ยืนการไม่ฝืนที่จะทำต่อไปนี่คืออะไรนี่คือความแตกต่างระหว่างคนที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์และคนที่ไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั่นเองถ้าคนที่ไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เขารู้อยู่แล้วว่าผิดน่ะเขาก็ฝืนทำอยู่ไปเรื่อยๆแล้วคิดว่าอัลเลาะห์ทรงเมตตาอัลเลาะห์ทรงเมตตาสักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเตาบะห์ตอนนี้ทำชั่วไปก่อนนี่คือคนที่ไม่ได้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์แต่ถ้าคนที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เมื่อเขารู้ทำครั้งเดียวเนี่ยเขารู้แล้วว่ามันผิดเขาไม่ฝืนแล้วไม่ฝืนที่จะทำต่อไปแล้วนี่คือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั่นเองนะครับ ดังนั้นอุลาอิกะญะซาอุฮุมมัฆฟิเราะตุมมิรร็อบบิฮิมวะเราะห์วะญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาวะนิอมะอัจรุลอามิลีนนะครับ ชนเหล่านั้นแหละคือ ชนเหล่านั้นแหละการตอบแทนแก่พวกเขาคือการอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเขาและบรรดาสวนสวรรค์นะครับซึ่ง มีแม่น้ำหลายสายไหลอยู่ภายใต้สวนเหล่านั้น โดยที่พวกเขาจะพำนักอยู่ในสวนเหล่านั้นตลอดกาลนาน และรางวัลของการทำงานและรางวัลของผู้ทำงานนั้นช่างเลิศ จริงๆนะครับเพราะนั้นก็ คนที่ มีลักษณะเช่นนี้นะครับคือผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั่นเองที่เขาจะได้รับสวนสวรรค์จากอัลเลาะห์ แล้วก็การอภัยโทษจากพระองค์นั้นเป็นการอภัยโทษจากพระองค์นั้นเป็นรางวัลแรกที่จะมอบให้แก่ผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์หลังจากนั้นก็สวนสวรรค์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่ง วันนี้มาอัจรุลอามิลีนและมันเป็นรางวัลที่ดีเลิศเหลือเกินนะครับที่จะให้สำหรับผู้ที่มีการประกอบการงานที่ดีในโลกดุนยานี้นะครับเพราะนั้น <coughs> ก็ ขอฝากตัวผมเองนะครับและพี่น้องว่าให้เรานั้น ตั้งจิตใจของเราตั้งมั่นว่าเราจะต้อง เกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้ได้ เราจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้ได้ ถึงแม้ว่าการมองของเรานั้นจะเป็นการมองที่บางครั้งบางคราวเราฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ในการมองสิ่งที่ฮารอมนั้นแต่เราก็ต้องดึงตัวเราให้กลับมาสู่ ความตักวาต่ออัลเลาะห์ให้ได้ก็คือว่า ไม่ได้ปล่อยเลยเถิดไปอย่างนั้นคือดูแล้วก็ดูอีกสิ่งที่เป็นของฮารอมน่ะนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ผิดน่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบ หวนกลับมาแล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ในสิ่งที่เขาได้พลาดพลั้งไปเพราะนี่คืออะไร ขอให้เรานั้นตั้งมั่นว่าฉันจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้ได้นะครับในการมองในการพูดในการฟังในการอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องตั้งมั่นว่าฉันจะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ให้ได้ ให้เป็นจริงในชีวิตของฉันก่อนที่จะตายนะครับเพราะนั้นก็ ขอฝากฝังตัวผมเองนะครับแล้วก็พี่น้องว่าขอให้เรานั้นตั้งมั่นว่า จะต้องเป็นผู้ที่ยำเกรงต่ออัลเลาะห์จะต้องเป็นผู้ที่มีความ ตักวามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ให้ได้ในชีวิตโดยการที่เรานั้นพยายามทีละเล็กทีละน้อย ตั้งมั่นว่าจะต้องไม่ยอมแพ้ชัยฏอนนะครับจะต้องไม่ยอมแพ้ชัยฏอนที่มันจะดึงเราไปสู่ไฟนรกนั่นเองนะครับและก็เช่นเดียวกันลูกหลานของเราที่เป็นผู้ที่ว่า ถูกมรสุมจากเทคโนโลยีจากสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับขอให้เราดูอาให้พวกเขามากๆนะครับเพราะว่าไม่มีใครช่วยใครได้เลยแม้แต่ทั้งในโลกดุนยาเนี่ยนะครับอย่าว่าแต่อาคิเราะห์ที่ต่างคนต่างหนีกันในโลกดุนยาเนี่ยเรายังไม่สามารถช่วยใครต่อใครได้เลยในการที่ว่า จะดึงมาสู่หนทางของเรานั้นอ่ะก็เป็นเรื่องที่ว่าถูกทดสอบกันทั้งสิ้นนะครับลูกๆหลานๆเราก็แต่ละคนแต่ละคนก็ถูกทดสอบกันต่างๆนานานะครับก็ขอดุอาให้กับพวกเขา ให้เขานั้นเป็นผู้ที่ดำรงรักษานมาซนะครับเป็นผู้ที่ ดำรงรักษานมาซแล้วก็ให้เขากลับมาสู่หนทางของอัลเลาะห์นะครับแล้วก็เพื่อที่เราจะได้พบกันในโลกหลังในโลกอาคิเราะห์นั่นเองอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม